สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็บวกลบอีก สิบสอง ปีครับ นับจากตรุษจีนของแต่ละปีนะครับ ชะตาชีวิตของคนที่เกิดปีขาลในเดือนตุลาคม ดาวจันทรคติที่ลอยอยู่บนกลางท้องฟ้า ส่องแสงมาหาคนที่เกิดปีขาล ปรากฏพบดาวมงคล หนึ่งในดาวมงคลนั้นเป็นดาวเกี่ยวกับการเงินครับ ในเดือนนี้จะเกิดความโชคดีเกี่ยวกับการเงิน เดือนนี้สำหรับคนที่เกิดปีขาลแล้วการเงินจะค่อนข้างโดดเด่นมากครับ การเงินจะสะพัด มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านการเงิน มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน รายได้ในเดือนนี้จะค่อนข้างดีมากครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีขาลที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ แต่การงานในเดือนนี้จะค่อนข้างมีปัญหาครับ จะต้องได้แก้ไข มีเกณฑ์ทะเลาะกับคนร่วมงาน มักจะมีปัญหากับคนครับ ในดวงของคนที่เกิดปีขาลยังปรากฏพบกลุ่มดาวธาตุไฟครับ ซึ่งส่งผลถึงด้านอารมณ์ ดังนั้นครับ ในเดือนนี้อารมณ์อาจจะทำให้การงานของท่านเสียหายได้ เดือนนี้ควรจะใจเย็นและใช้สติในการทำงานนะครับ ปัญหาและอุปสรรคจะมีเข้ามา แต่ถ้าเมื่อท่านได้แก้ไขปัญหาเหล่านั้นแล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดจากงานในเดือนนี้จะค่อนข้างดีมากครับ กลุ่มดาวธาตุไฟยังส่งผลถึงด้านความรักครับ ความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยโดดเด่น ทั้งคนโสดและคนมีคู่ครับ มักจะมีปัญหากับคนรักค่อนข้างบ่อย ในช่วงเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่คนที่เกิดปีขาล เป็นคนที่ค่อนข้างหัวร้อนครับ ดังนั้นคนที่อยู่ใกล้ มักจะไม่พอใจ คนรักมักจะเอาใจออกห่างในช่วงนี้ครับ เดือนนี้จะโมโหง่าย และขี้หงุดหงิดครับ แต่ตัวท่านเองมักจะไม่รู้ตัว ซึ่งส่งผลทำให้คนใกล้ตัวท่านเกิดความไม่พอใจครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีขาลที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สุขภาพในเดือนนี้ค่อนข้างแข็งแรงครับ ดาวมงคลปรากฏอยู่หลายดวง คนที่เกิดปีขาล ร่างกายจะแข็งแรงดี คนที่เจ็บป่วยในเดือนตุลาคมอาการจะดีขึ้นครับ การเดินทางในเดือนนี้ปลอดภัยดี ในเดือนตุลาคม ปรากฏพบดาวจันทรคติ ส่องแสงมาหาคนที่เกิดปีขาล เป็นดาวมงคลค่อนข้างหลายดวงครับ หนึ่งในนั้นคือดาวโชคลาภและดาวการเงิน คนที่เกิดปีขาลในเดือนตุลาคมมีเกณฑ์จะถูกหวยรางวัลใหญ่ครับ มีโชคจะเข้าหาท่าน หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลขเจ็ดสิบแปด ชะตาชีวิตของคนที่เกิดปีขาลในเดือนตุลาคม การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือเรื่องอารมณ์ครับ ในเดือนนี้อารมณ์ของคนที่เกิดปีขาลจะค่อนข้างหัวร้อน มีเกณฑ์ทะเลาะ มีเกณฑ์ปะทะกับคนรอบข้าง ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ดังนั้นชะตาชีวิตในเดือนนี้ค่อนข้างดีและโดดเด่นอยู่แล้ว อย่าทำให้เสียด้วยอารมณ์ของท่านเอง อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับคนที่เกิดปีขาลทุกท่าน ในเดือนตุลาคมนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ